สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันอังคารนะครับที่ 5 เดือนกันยานะครับก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับแต่ว่าไม่มีฤกษ์มงคลนะฮะ วันนี้ก็ใครที่เกิดวันนี้ก็อวยพรนะครับขอให้ ประสบความสำเร็จครับ Happy Birthday นะฮะแล้วก็ วันนี้นะครับถ้าจำเป็นนะต้องระวังอย่างนะครับช่วงนี้คือระวังอุบัติเหตุนะครับ ระยะเนี้ย มุมดาวเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุนะครับหรือว่าภัยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับร่างกาย เกี่ยวข้องกับรถนะครับแล้วก็บ้านนะครับมันก็คือง่ายคืออสังหาแล้วก็ยานพาหนะนะครับช่วงนี้แล้วก็ร่างกายครับมันจะมีเคราะห์นะครับโดยทั่วไปโดยรวมนะครับ แต่ว่า เจาะแต่ละราศีมันก็เสียเวลาหน่อยแต่อย่างน้อยให้รู้ว่าโอเคช่วงนี้ระมัดระวัง เรื่องรถเสียนะครับแล้วก็เรื่องของฟืนไฟบ้านหรือว่ามีปัญหาหรือทะเลาะเบาะแว้งกันในบ้านหรือบ้านร้อนนะครับ เขาว่าดวงบ้านร้อนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าต้องไฟไหม้อย่างเดียวนะครับ มันไหม้ใจของคนในบ้านก็ได้ก็แปลว่าช่วงนี้ระวังปัญหานะครับทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่ามีปัญหาก็มีประเด็นกับใครคนในบ้านนะครับใจเย็นๆแล้วกันนะฮะมันอยู่ที่จังหวะดาวเหมือนกันนะดาวช่วงนี้มันจะ เกิดการปะทะคารมอารมณ์นะครับกับคนในบ้านได้ง่ายๆเป็นพิเศษนะครับก็ต้องระมัดระวังกันด้วยเนาะ แล้วก็นะครับมีคลิปนะครับสี่ราศีเซนส์แรงครับลางสังหรณ์แม่นยำนะครับนี่ครับนี่หน้าตานะครับ เข้าไปดูได้ครับสี่ราศีนะฮะ เซนส์แรงมากด้วยนะครับลางสังหรณ์แม่นยำจนน่ากลัวนะครับ เขาว่าเซนส์แล้วก็ลางสังหรณ์เนี่ยบางทีมันก็เหมือนกับว่า เราเหตุการณ์มันยังไม่เกิดนะครับ แล้วสี่ราศีเนี่ย เหมือนกับล่วงรู้เหตุการณ์ ระยะสั้นๆนะฮะจริงๆเขาว่าเซนส์เนี่ยมันมักจะมาแบบแวบๆนะถ้าใครไม่ได้ฝึกหรือไม่ได้ปฏิบัตินะครับมันจะมาแบบอยู่ๆก็รู้สึกได้ว่ากำลังจะเกิดเหตุอะไรนะครับ แต่ถ้าเราไปเค้นเราไปพยายามนึกนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในการข้างหน้าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีแล้วก็เซนส์ไม่ออกนะครับเซนส์มาจากจิตที่บาลนิ่งหรือว่าจิตที่กำลังมีสมาธิบางอย่างอยู่นะครับแล้วอยู่ๆมันก็ลอยขึ้นมานะครับเนี่ยสี่ราศีเนี่ย ช่วงเดือนกันยายนเนี่ยเป็นนะฮะฉะนั้นนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับก็คือเมื่อไหร่ที่คุณจำเป็นจะต้อง ตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญนะครับสมมติว่าคุณมีข้อมูลที่จะ ทำงานไม่ทำงานรับงานไม่รับงานลาออกหรืออยู่ต่อดีนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วข้อมูลมันพอๆกันเลยนะครับอยู่ก็ดีไม่อยู่ก็ไม่อยู่ก็ดีไม่รู้ยังไงดีความรู้สึกเรานะครับหรือว่าใช้เซนส์นี่แหละเป็นตัววัดเป็นตัวตัดสินได้ในท้ายที่สุดนะครับทำอะไรที่ คะแนน2ฝั่งนะครับในการตัดสินใจมันพอกันเราใช้ความรู้สึกได้นะครับมันจะแม่นมากแล้วก็คมกริบเลยนะครับ บางคนเซนส์อีกอย่างคือ มักจะเห็นอะไรที่แบบแวบๆนะครับหรือว่าอะไรที่หาคำตอบไม่ได้มันก็ช่วงนี้ก็จะเห็นบ่อยหน่อยเยอะหน่อยนะครับ เขาบอกคนเราเนี่ย มี sixth sense ในร่างกายนะครับในจิตในร่างกายเราทุกคนนะเขาบอกสิ่งมีชีวิตนะครับไม่ใช่คนเรานะครับสิ่งมีชีวิตโดยทั่วไปนะฮะ กว่าจะกำเนิดเกิดมาเนี่ยเขาบอกในยีนในเซลล์เนี่ยมันมีของบางอย่างที่มันสัมผัสกับคลื่นแม่เหล็กนะครับหรือว่าคลื่นกระแสไฟฟ้านะฮะหรือว่าคลื่นแม่เหล็กของโลกนะครับมันเกิดเติบโตมาแบบนี้แล้วฉะนั้น เหมือนกับสัตว์นะครับมันมีเซนส์เห็นไหมหลายๆอย่างมันมีหลายๆชนิดนะฮะเนี่ยเซนส์เขาเปิดนะครับ แล้วเขาก็ยังไม่ได้พัฒนาในมุมของการที่จะคุยนะครับภาษาทั่วไปรู้เรื่องแต่ว่าสัญชาตญาณเขาค่อนข้างแม่นยำนะครับเนี่ยคนเราจริงๆก็มีเพียงแต่ว่ามันต้องฝึกนะครับมันมีอยู่ในตัวคนนะครับพวกนี้มีอยู่เสมอโอเคนะครับฉะนั้นสามารถพอจะเชื่อเซนได้นะครับเลขและสีมงคลครับมีดังนี้ครับเลขแรกครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะครับคือ เลข8นะครับ8 9นะครับ0 5นะครับ05พอดีเลย8905แล้วก็เลขที่ไม่ถูกโฉลกนะครับหรือว่าเลี่ยงเป็นพิเศษนะฮะก็คือเลข2ครับสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ฮะสีแรกครับคือสีแดงนะฮะสีต่อมาคือสีส้มนะครับสีต่อมาครับคือสีเทานะครับและสีสุดท้ายที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะครับคือสีดำนะครับส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆนะครับคือสีเหลืองนะครับสีเดียวนะฮะประมาณนี้นะครับ โอเคนะ จริงๆนะครับในช่วงนี้ครับในเรื่องของ พวกเซนส์อย่างที่บอกนะครับมันมีเหตุการณ์หนึ่งนะ อันนี้มันเป็นเหมือนกับเรื่องแปลกๆนะครับใครเคยเห็นตุ๊กตาเสียกบาลบ้างนะฮะ ตุ๊กตาเสียกบาลนี่คือมันเป็นดินเหนียวนะครับคนสมัยก่อนต้องบอกก่อนนะครับว่า ตายกันง่ายนะครับโรคภัยไข้เจ็บมามันไม่ได้มีแบบยาฉีดนะครับไม่ได้มีแบบแพทย์ฝรั่งนะฮะคือยากินแล้วหายปวดหัวสมัยก่อนนี่คุณต้องเข้าป่าไปนะไปเอาผักพืชผักนี้นะมาบดมาโอ้โหคือกว่าจะหายปวดหัวหรือเป็นไข้เป็นหวัดเลยนะครับคือคุณต้องมีผักมีหญ้ามีสมุนไพรนะครับบางทีก็มีประจำบ้านแต่กว่าจะมาปรุงนะฮะโอ้นะครับร่างกายช็อตไปแล้วนะครับก็มีฉะนั้น สมัยก่อนตายกันง่ายเขาก็เลย สร้างตุ๊กตาพวกนี้มานะครับอย่างแรกคือคนที่ใกล้จะเสียชีวิตนะครับ แล้วก็กลัวญาติพี่น้องนะครับบางคนแบบ คนใกล้ตัวเนาะจะตายนะฮะเขาก็เลยต้องสร้าง ตุ๊กตาสักตัวหนึ่งนะครับปั้นมาเลยนะแล้วก็ทำพิธีเสียกบาลมันมีพิธีนะฮะพิธีเสียกบาลแล้วก็หักคอครับปึ๊ดเลยครับเป็นตุ๊กตาเป็นตุ๊กตาดินเผาทั่วไปครับดินเหนียวทั่วไปแหละแล้วก็ เด็ดหัวนะครับพอเด็ดหัวเสร็จปุ๊บนะครับ ก็เอาไป ลอยน้ำนะครับ เอาไป ทิ้งนะครับตาม สี่แยกหรือสามแยกนะครับ ทางสามแพร่งนะครับ อันเนี้ย สมัยก่อน ตรงทางสามแพร่งเนี่ย มักจะมีกระทงเลยเห็นไหมฮะเพราะเป็นทางผีผ่านนะครับก็เอาไว้ที่นั่นนะครับ เป็นเสมือนกับการหลอกผีหรือหลอกโยมบาล ว่า คนผู้นี้นะครับได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับเห็นไหมฮะคอขาดแล้วนะครับ เขาทำพิธีเสียกบาลเป็นเหมือนกับการที่ ถ่ายจิตนะครับของคนที่กำลังจะเสียเข้าไปยังตุ๊กตานะครับทำให้พอยมบาลมานะครับหรือว่า คนที่จะมาเอาดวงวิญญาณไปครับเขาจะเห็นตุ๊กตา เป็นร่างของคนที่ตายเขาจะปั้นเพศเดียวกับคนที่ ป่วยนะครับต้องบอกกันเนี่ยเดี๋ยวคนที่ตายคนที่ป่วยนะครับเขาจะปั้นเพศเดียวกันนะฮะแล้วก็เขาบอกโยมบาลแล้วก็คนที่จะมาเอาไปนะครับโยมทูตนะครับ จะเห็นตุ๊กตาเนี่ยเป็นร่างของคนอย่างนั้นเลย แล้วก็คอขาดไปแล้วก็เลยจะไม่เอาดวงวิญญาณไปนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อนะครับแต่เขาทำตุ๊กตาเสียกบาลเนี่ยอีก2แบบนะครับ แบบเมื่อกี้สักครู่นะครับแบบแรกคือคนใกล้ตาย แบบที่2คือคนกำลังท้องนะฮะผู้หญิงท้องสมัยก่อนเนี่ย เสียกันง่ายนะครับเพราะว่าการแพทย์ไม่เหมือนปัจจุบันเพราะฉะนั้น ใครที่ท้องแล้วกำลังจะออกคลอดลูกนะครับ ความเป็นความตายมันอยู่ในเสี้ยววินาทีเดียวเลยครับ ถ้าทำอะไรผิดนิดหน่อยก็ไม่รอดนะฮะฉะนั้น โอกาสที่จะเสียชีวิตก็มีเขาก็เลยสร้างตุ๊กตาเสียกบาลนะครับมาแล้วก็ทำพิธีเสียกบาลนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเด็ดหัวปุ๊บออกนะครับนี่อีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็อีกแบบสุดท้าย คือเด็กเพิ่งคลอดใหม่นะครับเขาก็ทำตุ๊กตาเสียกบาลเหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันจะแตกต่างจาก เมื่อ2เคสแรกนะครับคือเขาจะไม่เด็ดหัวนะครับเขาไม่หักหัว เขาทำพิธีเสร็จเขาทำอะไรต่อไหมฮะเอามีดนะครับมากรีดหน้า ตุ๊กตานี่แหละให้แบบหน้าเละเทะเลยนะ เขาจะดูว่าเห็นไหมมันไม่ได้น่ารักเลยนะครับมันเลยจะเป็นที่มาว่าน่ารักน่าชังคนสมัยก่อนเขาไม่ได้ชื่นชมเด็กเพราะเขากลัวว่าผีหรือวิญญาณนะฮะ จะมาเอาเด็กคนนั้นไปนะครับเขาก็เลยบอกโอ้น่าชังเห็นไหมฮะก็คือให้ดูน่าเกลียดน่ากลัว ถ้าน่าเกลียดน่ากลัวแล้วก็ดูขี้เหร่ ผีหรือว่าสัมภเวสีเขาจะไม่เอาไปนะครับเขาก็เลยเอามีดกรีดตุ๊กตานะครับแล้วก็ เอาไปวางตรงสัมภเวสีนะครับประมาณนี้ก็เรียกว่าวางตรงทางสามแพร่งนะฮะเขากลัวว่าสัมภเวสีจะเอาไปนะครับเนี่ยเลยทำให้ผมนึกถึงสมัยเด็กๆนะฮะผมเคยขี่จักรยานนะฮะไป ไปเที่ยวแถวบ้านนะฮะไปรอบๆบ้านเลยนะครับแล้วไปไกลนิดหนึ่งรอบนี้ครับไปเจอทางสามแพร่งแล้วเราก็ไม่รู้เรื่องเลยนะเรื่องตุ๊กตาเรื่องอะไรก็ตามนะฮะไปเจอกระทงนะครับวางอยู่โอ้โหแล้วมีผักเต็มเลยฮะมีมะเขือมีโอ้ผักก็เต็มเลยครับดีใจนะฮะเพราะว่า มีผักอยู่ในกระทงแน่เลย ทำไงรู้ไหมฮะเอากลับบ้านเลยครับเอามาเป็นถุงเลยเอาถุงพลาสติกไปด้วยนะฮะใส่กระทงมาครับ 3-4 กระทงนะโอ้เอามาให้คุณแม่ดูนะฮะนี่วันนี้ได้ผักมาเต็มเลยนะฮะเขา คงลืมไว้นะครับตรงทางแยกนะฮะ โดนเอากลับไปคืนนะฮะอย่างรวดเร็วเลยนะประมาณนั้นนะครับไม่รู้นะก็ประมาณนะ เนี่ยครับเรียกว่าสมัยก่อนเขาเรื่องของความเชื่อนะฮะก็มาประมาณนี้ครับฉะนั้นใครที่เจอนะฮะผมเคยเจอนะตอนสร้างสมัยก่อนตอนสร้างหมู่บ้านนะฮะแล้วก็เจอตรงริมน้ำบึงนะฮะเต็มเลยนะครับโอ้โหหลายหลายตุ๊กตาครับยังสภาพดีนะฮะแต่ว่าไม่มีหัวนะฮะแล้วคนงานเขาก็ขอเอาไปนะฮะเพื่อจะเอาไปขอหวยนะครับ แล้วสักพักหนึ่งนะฮะแปลกดีคืนนั้นนะฮะ นอนกันไม่ได้ครับรุ่งเช้าเอามาคืนกันเต็มหมดนะฮะเอาไว้ที่เดิมเลยนะฮะเพราะว่าเอาไปคนละตัว2ตัวครับ เอาไปประมาณสัก10คนได้นะฮะแล้วก็มี5คนเอามาคืนก็บอกนอนไม่ได้นะฮะมีคนเดิน ไม่มีหัวนะฮะมาหาอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับนี่แหละเราเล่าให้ฟังนะครับนั่นนี่คือเรื่องอดีตนะโอเคครับไปดูดวงกันดีกว่านะฮะขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันครับขอบคุณมากๆขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ดีใจนะครับที่เจอกันทุกวันนะฮะแล้วก็ เพื่อนๆที่มาใหม่ก็ต้องผมก็ลืมบอกเลยครับเดี๋ยวเพราะว่าจะบอกตอนต้นคลิปว่า เราจะเจอกันนะครับ เวลาเข้ามาดูดวงนะครับ เราจะดูเรื่องของเรื่องงามยามดีแล้วก็สีอะไรมงคลเสร็จปุ๊บนะครับเราจะคุยสัพเพระประมาณสัก10นาทีนะฮะแล้วหลังจากนั้นค่อยมาดูดวงถ้าใครที่ฟัง เลือกงามยามดีเสร็จปุ๊บหรือว่าสีมงคลเสร็จปุ๊บ แล้วก็ไม่มีเวลาฟังคุณก็เลื่อนนะครับ ไปที่ราศีเราได้เลยนะครับโอเคนะไปละดูดวง12ราศีครับชาวราศีมังกรกุมมีนครับเริ่มที่มังกรนะครับวันนี้กิจกรรมครับภารกิจหน้าที่การงานนะฮะถือว่าวันที่ดีนะครับเพราะว่าดาวหลายดวงมารุมมาตุ้มในมุมที่ส่งผลดีหรือว่าเสริมประโยชน์ให้กับเรานะครับนั่นแปลว่าวันนี้ถ้าคุณมีภารกิจอะไรก็ตามแนวโน้มมันสำเร็จนะ หรือถ้ามีคุณมีอะไรที่เราต้องคิดต้องทำเป็นพิเศษนะครับวันนี้มีคนสนับสนุนช่วยเหลือด้วย เพราะตอนนี้ดาวพฤหัสโคจรเป็น4แก่จุดเกิดเขาเรียกว่าเป็นปทุมเกณฑ์นะครับมันเป็นเกณฑ์ที่มีคนช่วยเหลือ และหนำซ้ำวันนี้ดาวพระจันทร์มาเติมไฟให้คนช่วยเหลือมีพลังขึ้นมาอีกนะครับนั่นแปลว่า ถ้าเดือดร้อนนะครับมันจะมีคนช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาหรือว่าแม้แต่ ตัวเราเองก็ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับนั่นแปลว่าวันนี้อุปสรรคงานทำอะไรเราไม่ได้ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับ มันยังเป็น2เรื่องคล้ายๆเดิมคือ ดาวพุธคือการสื่อสารโคจรมรณะนะครับ อาจจะมีการถูกเลื่อนนัดผิดนัดนะครับ หรือว่าตารางนัดตารางงานนะครับมีการเปลี่ยนแปลง สิ่งใดที่ทำวันนี้ครับถือว่าเป็นวันที่ต้องระวังในเรื่องของการหลุดหลงลืมนะครับ ถ้าคุณทำอะไรก็ตามบางทีแบบลุยเต็มที่ข้างหน้าอย่างเดียวไม่ได้คุณต้องแบบคอยกลับมาตรวจเช็คดูด้วยนะ ดาวพุธคือความจำด้วยนะ ช่วงนี้มรณะนี่ จำไม่ค่อยได้นะครับหลงนู่นนิดลืมนี่หน่อยอยู่ตลอดเวลาครับนี่คือสิ่งที่ต้องเตือนแล้วก็เอกสารช่วงนี้ถ้าทำ ระวังหลุดตกหล่นหรือว่าชะลอตัวนะครับบางทีอาจจะมีปัญหานะครับก็เลยว่าช่วงนี้ เรื่องของการงานนะครับมันจะมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเรื่องหลุดหลงลืมเป็นพิเศษแต่ข้อดีคือ เดี๋ยวคุณก็แก้เกมนะครับ ให้แก้ปัญหาได้แหละจนท้ายที่สุดนะครับเพราะดาวประจำตัวอย่างที่บอกว่าคนช่วยเหลือมีปัญญาตัวเองมีแปลว่ามันจะเกิด ปัญหาก่อนเสมอแล้วค่อยแก้ปัญหาได้ทีหลังแบบนี้ตลอดนะครับ เหนื่อยก่อนง่ายๆ มังกรไม่เคยได้อะไรมาง่ายๆฟรีๆนะครับมันต้อง อะไรสักอย่างแลกไปนะฮะถึงจะสำเร็จก็คือความเหนื่อยหรือเสียเวลาหรืออะไรก็ตามนะครับแต่ข้อดีคือมันสำเร็จก็โอเคแล้วนะครับการเงินหมุนเงินได้แก้ปัญหาการเงินดีถ้าเครียดวิตกกังวลเรื่องเงินทองอันนี้ข้อดีหน่อยครับก็คือ ถ้าเดือดร้อนเรื่องเงินทองมันมีตัวช่วย ดาวประจำตัวโคจรอยู่ตำแหน่งการเงิน ช่วงนี้วิ่งหาตังค์เยอะหน่อยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ จะต้องหยิบยืมนะครับหรือบางคนอาจจะไม่หยิบยืมอาจต้องใช้เงินเก็บนะครับแต่ข้อดีอย่างคือถ้าใครที่ค้าขายขายดี มันมีนัยยะอย่างคือช่วงนี้ถ้าเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครจะสำเร็จ คนเก่าๆนะครับจะกลับมาช่วยเหลือเราได้ คนเก่าคือไม่ใช่แฟนนะครับ แต่ว่าลูกค้านะครับหรือคนที่เคยคู่ค้าคู่เจรจานะครับต่างๆที่เคยทำด้วยกันมานะครับเนี่ยคนเหล่านี้ครับสามารถกลับมาช่วยเหลือเรื่องเงินทองเราได้อีกนะครับ แล้วก็ต่อมาเรื่องแต่ว่าค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวครับ ต่อมาเรื่องของความรักนะครับ ระยะนี้คนที่โสดและไม่โสดวันนี้ความรักถือว่าเป็นวันที่น่าพอใจ คุยเรื่องต่างๆนานาได้ดาวศุกร์เล็งมีเสน่ห์เป็นพิเศษคุยหรือว่าโน้มน้าวใจแฟนให้เชื่อเรา หรือให้ทำอะไรตามที่เราต้องการได้อยู่นะครับสุขภาพร่างกาย มีปัญหาเรื่อง ปวดหัว วิงเวียนศีรษะนะครับระวังความดันถ้าอยู่ในวัยสวอาการจุกเสียดแน่นท้องร่างกายไม่ค่อยสบายสบายตัวนะครับ เหมือนจะเป็นไข้นะครับดูแลร่างกายดีๆครับไม่ว่าการกินอยู่หลับนอนนะครับโอเคเนาะ ต่อมาครับ ชาวราศีกุมภ์นะครับ กิจกรรมครับคนราศีกุมภ์วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีในการจัดการเรื่องสำคัญ การแก้ปัญหาการเจรจาการต่อรอง การทำอะไรพิเศษพิเศษนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจ ท่านที่เกิดราศีกุมภ์ในวันนี้นะครับถ้าคุณมีไอเดีย อะไรที่อยากทำอยากคิดอยากคุยอยากพูดอยากซื้อ จัดไปครับได้เลยนะครับ ดวงช่วงนี้การตัดสินใจในเรื่องต่างๆนานาที่หลังจากที่คุณคิดแล้วก็ทบทวนแล้วนะครับ ตัดสินใจสิ่งใดสิ่งนั้น มีโอกาสถูกต้องแล้วก็ได้ประโยชน์เสมอนะครับฉะนั้นวันนี้ก็เหมาะกับการตัดสินใจ เหมาะกับการลงทุนเหมาะกับการทำอะไรที่เราอยากทำนะครับแนวโน้มโอกาสสำเร็จมีสูงนะครับ ประการต่อมาครับในช่วงนี้เรื่องของการเดินทางระยะสั้นมีการเดินทางปุบปับฉับพลัน มีโอกาสได้ไปในที่ที่เราอยากไปแต่อย่างที่บอกครับว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถนะครับ ยังอยู่มาเต็มๆครับช่วงนี้ครับค่าใช้จ่ายโอ้โห เพียบเลยนะครับรถหรือการเดินทางครับ ระวังรถเสียนะครับตรวจเช็คดีๆนะแต่ถ้าใครไม่มีรถก็สบายใจหน่อยคือไม่ต้องเสียตังค์เรื่องการซ่อมนะครับแต่ถ้าใครมีช่วงนี้มันจะเริ่มก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนะครับ อีกอย่างคือมันเขาเรียกว่าให้จ่ายสังคมนะครับ อาจจะมีการนัดหมายครับ พักพวกเพื่อนฝูงหรือไปไหนมาไหนครับก็สามารถไปได้ครับแต่บอกให้ฟังว่าช่วงนี้ค่าใช้จ่าย ออกนอกบ้านเนี่ยเยอะกว่าปกตินะครับโอเคเนาะ ต่อมาครับเรื่องของ ความรักนะครับช่วงนี้คนที่โสดนะครับ ช่วงนี้ดูดีมีเสน่ห์นะครับถ้าใครที่โสดอยู่แล้วรู้สึกดีกับใครนะครับช่วงนี้ให้คุย สามารถจะสานต่อความสัมพันธ์ต่อเนื่องกับคนที่คุณคุยอยู่ด้วยได้ดีอยู่นะครับฉะนั้นใครที่แบบรู้สึกดีกับใครนะครับช่วงนี้ทำคะแนนหน่อยครับ โอกาสที่จะ คุยแล้วมันสานต่อจนกลายเป็นแฟนก็มีนะครับต่อมาคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับดาวความรักก็ยังเด่นนะครับ ดาวอาทิตย์คือดาวคู่ครองคนรักของเราโคจรเป็นเกษตราธิบดี เขาก็ช่วยเหลือในเรื่องต่างๆนานาให้กับเราได้ เพียงแต่ว่าดาวพุธที่โคจรเล็งครับดาวพุธช่วงนี้โคจรวิปริตอยู่เลยทำให้ระวังเรื่องของการสื่อสารคุยกับแฟนแล้วเข้าใจไม่ตรงกันนะครับ เราพูดอย่างเขาเข้าใจอย่างแต่ไม่ใช่ทะเลาะกันนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้จะเวลาคุยมันจะงงๆหน่อยครับมันจะมีปัญหาแล้วก็เรียกว่าคุยแล้วอาจจะไม่ค่อยราบรื่นบ้างนะครับแต่ข้อดีคือถ้าคุณเดือดร้อนเขาช่วยเหลือเราได้ดีนี่คือจุดเด่นนะครับ แต่ว่าเอาจริงเนาะช่วงนี้ คุยทั่วไปอย่าคุยเรื่องยากหรืออย่าคุยเยอะนะครับถ้าคุยเรื่องเยอะโอกาสผิดพลาดสูงนะครับโอเคเนาะ สุขภาพร่างกายนะครับในช่วงนี้คือเรื่องของความดันครับระวังเรื่องของภูมิแพ้แล้วก็ระวังเรื่องของร้อนในครับท่านอยู่ในวัยสวครับอาการปวดหลังคอบ่าไหล่ แล้วก็ท้องผูกท้องเสียนะครับ ช่วงนี้ร่างกายแปลกๆรวนๆนะครับต่อมาครับ ราศี มีนนะครับ ผู้เกิดราศีมีนครับวันนี้กิจกรรมภารกิจ ถือว่าเป็นวันที่เหมาะนะครับกับการทำการมงคล การแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อการต่อรองนะครับ การซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับวันนี้ถือเป็นวันที่เด่นนะครับอะไรที่เราอยากทำรีบทำเลย โอกาสจะวะมานะครับ ดาวพระจันทร์อยู่ตำแหน่งการเงินคาดหวังเรื่องเงินได้ใครที่แบบโอ้ลุ้นนะครับ เงินมันจะรอดไหมรอดแน่นอน วันนี้ค้าขายโอเคดีไหมขายดี วันนี้จะคุยเรื่องผลประโยชน์ หรือว่า2วันนะครับโอเคหรือเปล่าโอเคนะครับฉะนั้นวันนี้ทำงานเชิงรุกได้ ในเรื่องของเงินทองนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับแต่ว่าค่าใช้จ่าย โอ้โหเพียบเลยต้องบอกว่าค่าใช้จ่ายที่ คาดไม่ถึงนะครับค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นมารัวๆครับฉะนั้นระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายหน่อยมันมีค่าใช้จ่าย ที่เกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัว ช่วงนี้สูงเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ประการต่อมาครับ เรื่องของการงานผมดูเรื่องของหน้าที่ก่อนนะครับช่วงนี้หน้าที่ความรับผิดชอบมีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้ได้ทำนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงว่า อะไรก็ไม่รู้โหมารุมมาตุ้มเต็มไปหมดเลยครับโอ้โหเยอะมากจริงครับไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรือค่าใช้จ่ายต่างๆมันมาทุกทางครับไม่ว่างานกับเงิน2อย่างนะครับ เราจะเป็น the bag สังเกตไหมครับ ใครเดือดร้อนจะนึกถึงเราไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน หรือที่ทำงานนะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดวงจะเหนื่อยหน่อยครับในเรื่องของการทำงานแล้วก็เรื่องของการหมุนตังค์หมุนเงินใช้เงินนะครับข้อดีคือหมุนเงินได้แก้ปัญหาการเงินได้ดีเป็นพิเศษนะครับ ต่อมาเรื่องของความรักนะครับ ช่วงนี้ข้อดีนะครับของคนที่โสดนะครับคือจะไม่เจ็บ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ก็อาจจะ ทะเลาะเบาะแว้งก็ได้นะครับหรือว่าบางทีไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งแต่ว่า มีเรื่องที่อยากพูดพูดไม่ได้อึดอัดนะครับมันมีความอึดอัดใจไม่ค่อยสบายกายใจมันมีเรื่องอะไรที่แบบกังวลแต่ว่า ห้ามไว้บอกใครไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับฉะนั้นช่วงนี้มันก็เลยมีความอึดอัดฉะนั้นคนที่โสดก็สบายใจได้คุณไม่ต้องเผชิญเรื่องราวเหล่านี้นะครับแต่คนที่มีคู่มีแฟนแล้ววันนี้ต้องระวังอารมณ์ ระวังวาจานะครับเพราะว่าบางที มีปัญหาปุ๊บพูดอะไรไปเราจะเสียได้นะครับอย่าพูด ถึงใครในด้านลบนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะเหมือนกับนินทาหรือว่าคนอีกฝั่งเขาจะรับรู้นะครับโอเคเนาะสงบปากสงบวาจาดีที่สุดครับสุขภาพร่างกายนะครับในช่วงนี้คืออาการปวดหลังข้อบ่าไหล่ แล้วก็ระวังวิงเวียนศีรษะครับบ้านหมุนนะครับแล้วก็ถ้าอยู่ในวัยสวนะครับความดันครับไมเกรนครับแล้วก็กรดไหลย้อนครับช่วงนี้ระมัดระวังครับโรคภัยไข้เจ็บเดิมๆเริ่มใหม่นะครับอาหารการกินจะทำให้ป่วยไข้ไม่สบายได้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับถ้าจะมีลูกหลานหรือสัตว์เลี้ยงนะครับ เตือนนิดนึงว่าช่วงนี้ระวังเขาป่วยไข้ไม่สบายนะครับมีเรื่องให้ห่วงวิตกกังวลเป็นพิเศษ สำหรับใครที่มีลูกหลานและสัตว์เลี้ยงนะครับ บางทีลูกป่วยนะครับบางที สัตว์เลี้ยงนะครับมีปัญหาครับช่วงนี้ดื้อๆอะไรก็ตามครับช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับในคนใกล้ชิดหรือว่าบริวารที่เราต้องดูแลนะครับโอเคเนาะ ต่อมาครับ บทสรุปคนราศีมังกรนะครับเสน่ห์มังกรเสื้อผ้าครับวันนี้เน้นสีเข้มๆนะครับโงเ่เฮงเดินไปหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตากับปากกิจกรรมภารกิจครับหน้าที่การงานทำสิ่งก็ตามเป็นวันที่ดีใครที่ คิดอ่านประการใดที่ยากๆเรื่องยากๆนะครับจะแก้ปัญหาได้แล้วก็สำเร็จข้อดีอย่างคือช่วงนี้คนช่วยเหลือนะครับแต่ว่าข้อสำคัญคือ เหมือนที่ยังเป็นอยู่นะครับหลุดหลงลืมเล็กๆน้อยๆก็เจออยู่เป็นประจำแล้วก็ช่วงนี้ระวังเข้าใจไม่ตรงกันนะครับ คุยงานสั่งการสั่งงานแล้วเข้าใจอีกแบบหนึ่งนะครับฉะนั้นช่วงนี้ระวังการสื่อสารผิดพลาดด้วยนะครับ ข้อดีของคนราศี มังกรครับคือใจสู้ แล้วก็แฟนช่วยเหลือได้ แสดงว่าช่วงนี้พยายามถ้าเกิดปัญหาอุปสรรคนะครับอย่าถอยนะ เดินลุยต่อหรือค่อยๆหาทางแก้ทางอื่นนะครับ ยังได้อยู่ในท้ายที่สุดหรือว่าไม่เสียเปรียบมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าข้อสำคัญคือคนราศีมังกรช่วยในดาวอาทิตย์ดาวพุธโคจรมรณะระวังเข้าของเสียหายหรือว่าหายนะครับคือใช้ไฟฟ้าที่บ้าน โทรศัพท์ส่วนตัวมีปัญหาฉันร่วงหล่นพวกนี้ต้องระมัดระวังนะครับโอเคเนาะ มังกรดูแล้ว ค่อนข้างจะ มีอุปสรรคเยอะหน่อยแต่ว่าหน้าที่การงานแล้วก็อะไรที่เราทำค่อนข้างจะเป็นที่น่าพอใจคือผลน่ะดี แต่กว่าจะได้ผลนั้นโอ้โห เหนื่อยนะครับลากเหนื่อยจริงนะครับโอเคเนาะ ต่อมาครับ ราศีกุมภ์ครับ กิจกรรมครับภารกิจนะครับ หน้าที่การงานครับวันนี้เป็นวันที่ดี ใครที่เดือดร้อนไม่ค่อยสบายกายใจเดี๋ยวเคลียร์แล้วก็จัดการได้ ข้อดีของราศีกุมภ์ครับในช่วงนี้คือการแก้ปัญหานะครับมีอะไรปัญหาอะไรก็ตามเดี๋ยวเคลียร์ก็แก้ได้ข้อดีครับในช่วงนี้ครับคือเรื่องของการเจรจาติดต่อต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จ แปลว่าช่วงนี้คุยกับใครคนเชื่อถือนะครับแล้วก็ระยะนี้ครับดาวอังคารโคจรเรียกว่าอยู่ตำแหน่ง มรณะมรณะคือเหนื่อย เรียกว่า มันเบื่อเบื่อเซ็งๆต้องบอกอย่างนี้ครับคือมีเรื่องให้เหนื่อย แล้วก็เบื่อ ฉะนั้นช่วงนี้พยายาม ปั๊มตัวเองขึ้นมาให้ได้พยายามหาวิธีให้ใครมาปั๊มเราให้ได้นะครับ ก็คือ หาวิธีสร้างกำลังใจใครที่สร้างกำลังใจให้เราได้ ไปอยู่ใกล้เขาหรือคุยกับเขาครับแป๊บเดียวหายนะครับนี่คือจุดเด่นนะครับโอเคเนาะ แล้วก็สำคัญอย่างครับช่วงนี้ ระวังเรื่องของ ความรักนิดนึงนะครับ ช่วงนี้แฟนไม่ค่อยมีเวลา หรือบางทีแฟนอาจจะมีปัญหาเรื่องส่วนตัว และเขาก็หงุดหงิดนะครับก็กลายเป็นพาลหรือว่าพูดให้เราแบบไม่ค่อยสบายใจนะครับฉะนั้นช่วงนี้ระวังคำพูดวาจาที่คุยกับแฟนแล้วก็พยายามอย่าไปใส่ใจ คำพูดวาจาของแฟนเยอะเกินนะครับ โอเคเนาะ ประการต่อมาครับ คนราศี แต่ต้องบอกก่อนนะครับเรื่องของเสน่ห์ครับเสื้อผ้าอย่าลืมว่าใช้ทูโทน2สีนะครับแล้วก็โงเ่เฮงเด่นใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตากับปากนะครับผมเน้นนิดนึงว่าคิดอะไรไม่ออกให้ ดวงตามีพลังไว้นะครับโอเคเนาะต่อมาครับชาวราศี มีนครับเสน่ห์ราศีมีนเสื้อผ้า วันนี้เน้นสีเข้มๆครับโงเ่เฮงเด่นใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตา คิ้วทรงผมร่างกายกลิ่นหอมครับแล้วก็เปิดหน้าผากได้ถ้าเปิดได้นะครับแต่ถ้าเปิดไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ใช้การมงคลอื่นๆแทนได้ กิจกรรมภารกิจของราศีมีน1ครับดาวการงานช่วงนี้มันจะมีงานเร่งงานด่วนเข้ามาข้อ2ครับช่วงนี้ค่าใช้จ่าย เกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวเยอะแต่ยังพอหมุนได้ข้อ3ถ้าเดือดร้อนมีคนช่วยเหลือ ข้อ4ช่วงนี้การคุยเจรจาติดต่อต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนมันจะมีอุปสรรคก่อนเสมอกูต้องบอกก่อนนะครับว่าช่วงนี้การส่งหนังสือยื่นเอกสารหรือว่าการคุยเจรจาสิ่งใดก็ตามจะมีอุปสรรคก่อนเสมออาจจะไม่จบในทีเดียว หรือส่งงานอาจจะถูกตีกลับมาต้องแก้ไขนะครับฉะนั้นช่วงนี้ต้องละเอียดรอบคอบเป็นพิเศษ และถ้าเดือดร้อนสิ่งใดก็ตาม ขอความช่วยเหลือจากใครจะได้นะครับก็ถือว่าข้อดีคือมีคนช่วยเหลือแหละนะก็สบายใจตรงนี้ได้นะครับ โอเคนะครับ จบครับขอบคุณที่ติดตามนะครับที่ฟังคลิปกลางคืนก็หลับฝันดีครับส่วนที่ฟังวันรุ่งขึ้นก็คิดสิ่งใดสำเร็จเดินทางปลอดภัย มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับแล้วก็เจอกันอีกช่องทางหนึ่งคือทางเพจนะครับเข้าไปเจอกันได้ผมทำคลิปสั้นๆไว้ทางเพจชื่ออาจารย์ณัฐ นรรัตน์นะครับทางเพจทางเฟซนะครับโอเคฮะไปแล้วโชคดีความสุขครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ